อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM หลาย ๆ ครั้งการทำคุกกี้ที่มีการปั้นหรือขึ้นรูป มักพบปัญหาการอบไม่สุก เนื้อแห้งและแข็งกระด้าง แต่เรามีเทคนิคง่าย ๆ มาแนะนำ นั่นก็คือการพักแป้งในตู้เย็นประมาณ 30-60 นาที เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวก่อน จะทำให้ง่ายในการปั้นและขึ้นรูปได้ทรงสวย ลายเส้นคมชัดเจน และอีกหนึ่งเทคนิคคือการเลือกใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบ แป้งที่ผลิตจากข้าวสาลีที่มีคุณภาพเหมาะสำหรับการทำคุกกี้ชนิดต่างๆทำให้เนื้อขนมมีความกรอบร่วน และสามารถใช้งานได้หลากหลายประเภทเมนู และวันนี้เรามีตัวอย่างการทำคุกกี้ตารางเรนโบว์มาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มกันที่ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีน นมผง ไข่ไก่ ผงฟู คนให้เข้ากัน และแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบ ตีผสมให้เข้ากันจนแป้งจับตัวเป็นก้อน เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นแบ่งแป้งออกมา ใส่สีส้ม สีชมพู สีแดงสด สีม่วง สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียวแอปเปิล และสีเขียวแก่ แต่ละก้อนก้อนละประมาณ 30 กรัม และแบ่งแป้งสีขาวประมาณ 100 กรัม นำแป้งแต่ละสีมาคลึงเป็นแท่งยาว แล้วนำมาวางทับสลับสีกันเป็นชั้น ห่อด้วยแผ่นพลาสติก นำเข้าแช่เย็นประมาณ 30-60 นาที จากนั้นนำออกมาหั่นตามขวาง หนาประมาณ 1 เซนติเมตรวางเรียงลงบนถาดอบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียส จนกระทั่งสุก เสร็จแล้วนำออกมาพักไว้จนเย็นสนิท จัดคุกกี้ตารางเรนโบว์ใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เทคนิคดีๆในการขึ้นรูปคุกกี้ให้สวยเป็นเส้นตรงและคงรูป เพื่อให้ได้คุกกี้ที่มีรูปทรงสวยและลายเส้นคมชัดเจน แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์คุกกี้ให้มีรูปทรงสวยดังใจได้แล้วล่ะค่ะ